ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายหลายวันละ ผมก็กำลัง ก่อนไป วิไลนะ มาถ่ายสักหน่อย ที่อู่ตอนเช้า วันนี้ก็จะออกเกี่ยวข้าวกันนะ แถวบ้าน ใกล้มั่งใกล้เอ้ยใกล้มั่งไกลมั่ง
ใกล้ใกล้ไม่ไกล ใกล้ อยู่ในห้อง
รถข้าวโพดก็ใส่หัวเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นี่ พร้อมลุยนาปีละ
เดี๋ยวไปใส่นะ เดี๋ยวไปใส่
แต่วันนี้ออก5 คันนะครับออกหมดอู่แล้วแหละ
เดี๋ยวมันจะเปื้อนขี้โคลนแล้วมันจะไม่นั่น
ก็มี ฝรั่งนะครับมาทำงานด้วย
เกิดที่สเปน ไปโตที่ กัมพูชา
เขมรเหรอ
เขมรไปโตเขมร
บางคนถาม รถเกี่ยวข้าวโพดจะไปเกี่ยวข้าวต้องทำอะไร ก็ ตีตู้ใหม่นะครับตีตู้ให้เป็นตู้ เกี่ยวข้าวเหมือนโรงงานเขาทำมาแล้วก็
ปากตู้เต็มเลย
ปากใส่ปากเกี่ยวเขาใส่ปากเกี่ยวข้าว แล้วเวลาจะไปเกี่ยวข้าวโพดก็ ตีตู้สูตรข้าวโพดเขา แล้วก็ใส่ปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับ มันจะเป็น น็อกดาวน์เขาเรียกน็อกดาวน์นะ พอกินเลยยังตอน เป็นไงบ้างครับ
เหมือนเดิม
ทำอันนี้ยังอ่ะ ไม่ทำอ่ะ
สาม
ไม่ทำ แสดงว่าเกี่ยวได้นะครับ
เกี่ยวข้าวอะไรเขาไม่มั่งรู้
ฮะ ยังไม่เจอข้าวนาปีไง อ้าว อาจารย์หนู เป็นไง
ใส่ตู้ไม้หลุด
ปีนี้ไปเกี่ยวนาทุ่งกับเขาไง
จะได้ ไม่รู้สิ เกี่ยวนาทุ่งก็ไม่เกี่ยวนาไร่ยังไม่รู้เลย
ปีนี้ไทยเส่งจะไปทำการแสดงนะ ไป3 คันนะครับปีนี้นาปี แต่ว่าแถวบ้านก็นาปีนั่นแหละแต่แถวบ้านเก็บอยู่แค่2 คันแทมโก้กับพรกินรี
บ้านไม่เก็บละ
แต่ว่าที่นู่นก็เอาช้างไป2 คันนะครับแล้วก็เอาไทยเส่งไป1 คัน
บ้านไม่เก็บก็อยากเกี่ยวอะ
เฮ้ย ทำอะไรอะ
ตู้
ฮะ
ไหลพาน
เขาเช็ครถกันตอนเช้านะครับ ต่างคนต่างเช็คไป ใครจะทำโน่นทำนี่
ตอนนี้มันมีเปล่า
ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่10นะครับ เราจะไปเกี่ยว เราจะลากรถไปส่งบ้านไอ้หน้านี่น่าจะวันที่12นะผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ถ่ายหรือเปล่าแต่ผมก็อยากจะไปอยากจะถ่ายอยู่แหละ เคนก็เป่าละอองก่อนนะครับ แล้วก็ต้องแคะขี้ดินตามปากออกให้หมดนะ นี่แคะไปแล้วนะครับเพราะว่า เก็บไว้นานๆปากมันจะผุนะครับ หญ้าพวกเศษหญ้าที่พันตามเนี้ยก็คือแกะหมด เราก็ต้อง เช็คให้หมดนะเช็คทั้งคันนะเวลาเช็คก็อาจจะระบี น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็เราจะดู roller ดูช่วงล่างของเรา ถ้าใครช่วงล่างใหม่ก็ไม่หายห่วง นะอาจจะระบีทั้งคันเป่ากองเป่าหม้อน้ำ หม้อ oil เติมน้ำหม้อน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เติมน้ำมัน แล้วเราก็ต้องเป่าเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าตามเครื่องเนี่ยมันจะมีเศษ หญ้าติดถ้าเกิดหมักหมมไว้นานจะไหม้นะ ไฟอาจจะลุกได้ คันนี้ก็น่าจะเช็คไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าตอนนี้คนขับยังไม่มาเลย สงสัยเขาจะเช็คไว้แล้วนะครับ ใส่ตัวกระจายฟางไปปะเนี่ย
นะ
ใส่ตัวกระจายฟางไปปะเนี่ย หรือว่าขี้เกียจถอด
ใส่เผื่อเขาก็จ่าย
จะเอาไปกระจายฟางนาปีไง
เขากระจายมาแล้วอ่ะ
ฮะ
นะ ไอ้ ตายนู่นแต่ตายมาแล้วอ่ะ
<laughs>
แล้วแต่เขาจะสั่ง เขาขอจะสั่งให้
อ้าว ไอ้บาสมาแล้วครับ มันพกกระติกน้ำมาด้วยนะ ไปเกี่ยวอย่าล้ำไงบาส ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับก็ให้ดู ว่าผมก็มาตอนเช้าเนาะ แล้วผมไปวิไลนะวันนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู ไม่รู้เห็นป่ะ นี่ รถเทรลเลอร์ก็พอผมก็เช็คนะครับ ส่วนปู่ผมก็จะไป หยอดข้าวโพดอีกละ หรือเปล่าเห็นใส่ หยอดข้าวโพด น่าจะหยอดข้าวโพดครับ รถไถก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว L50 วันนี้ออกไปตั้งแต่เช้ามืดครับ ปู่น่าจะไปหยอดข้าวโพดนะ โอ้ มีตานกใหม่ด้วยเนาะ อันนี้อันเก่า นี่ สุดยอดรถไถนาตานกรุ่นใหม่ NT 11 2เกียร์ เฮ้ย 3เกียร์ 2เกียร์เดินหน้า 1เกียร์ถอยหลัง บัก NT 11พัดบวกระบบ3เกียร์ไถเบาวิ่งเร็ว จะมีตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้เป็นตัวระบายแทนตัวนี้ เวลาวิ่งไวๆบางทีอาจจะมีน้ำมันเยิ้มมาอย่างนี้ มันก็จะออกทางนี้ลงล่างเอา คือว่าจะไม่เยิ้มจะไม่เปื้อนพวกอันนี้แหละ นะครับ จัดมา 35,000 นะครับ ชุดนี้เลยนะ โครงตานก สีน้ำเงิน อีกแล้วครับท่าน เพราะบ้านผม เล่นแต่รถสีน้ำเงินนะครับ คันเก่าก็สีน้ำเงิน แล้วก็มีสยาม2คันนะครับ สยาม ไม่ค่อยได้ออกงานครับรออันนี้อย่างเดียวเลย รอย่ำเทือกอย่างเดียว รกหน่อยนะ เพราะว่า เก็บของครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ